วันนี้เราใส่เป็นแบบธงชาติอเมริกามาเลยนะฮะเสื้อของเรา
ไปด้วยกันนะ EP นี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยร่วมเฉลิมฉลองวันชาติอเมริกา หรือว่า 4th of July กัน ไปดูซิว่าบรรยากาศของการเฉลิมฉลองของชาวนิวยอร์กที่นี่เนี่ยในวันสำคัญแห่งชาติแบบนี้เป็นยังไงกันบ้าง ซึ่งผมก็เลือก rooftop นะครับที่ถือว่าเป็นจุดที่ดีที่สุด ที่จะสามารถชมความสวยงามของพลุไฟในค่ำคืนนี้ได้ครับ ซึ่งอยากจะบอกว่าบรรยากาศก่อนที่จะเริ่มการจุดพลุอะนะดีมากๆครับผม แถมผมก็ไปเจอกับเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันนานมากๆด้วยนะฮะ งานนี้เนี่ยก็กินก็ดื่มฉลองกันเต็มที่เลยแหละครับ และบรรยากาศก่อนที่พลุจะจุดนะฮะดีมากๆ ชาวนิวยอร์กเขาก็เต้นรอกันไปเลยนะ และช่วงเวลาสำคัญนะครับของการแสดงพลุก็ถือว่าประทับใจสุดๆเลยแหละครับ ผมให้ดูไฮไลท์กันก่อน เนี่ยฮะเป็นแค่น้ำจิ้มเล็กๆเท่านั้นนะครับ ของจริงยังอยู่ในคลิปอีกเยอะ พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปด้วยกันนะ
ไปด้วยกันนะ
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 Let's go together.
กับฉันทำอะไรก็ทำด้วยกันจับมือเดินตามความฝันมีเธอมีฉัน ไปด้วยกันนะ Let's take a trip to the moon เพิ่มความหวานให้ทวีคูณ Oh let's go together.
ไปด้วยกันนะ คุณผู้ชม สวัสดีครับ ตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่แถวแถวเชลซีมาร์เก็ตนะครับผม เรากำลังจะเดินไปนะฮะที่ริมแม่น้ำฝั่งนิวเจอร์ซีย์กับเกาะแมนฮัตตันนะครับผม เพื่อที่ว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันเฉลิมฉลองวันชาติอเมริกานะครับ เราจะไปดูเขาจุดพลุกันริมแม่น้ำปีหนึ่งมีครั้งเดียวนะฮะ เรื่องราวจะเป็นยังไงตามไปเลย งานนี้นะครับต้องมีตั๋วนะครับ ต้องเหมือนกับว่าจองตั๋วฟรีนะครับผมเพราะว่าเขาก็ค่อนข้างจำกัดนะครับ พื้นที่อยู่เหมือนกันนะครับ
Can I see inside your bag? Sorry. You go enjoy your night.
Thank you. เออเข้าง่ายดีแฮะ คือมาคราวอื่นๆเนี่ยแถวจะยาวมากเลย แล้วก็เพื่อนไปอีกงานหนึ่งเนี่ยแถวยาวเป็นแบบกิโลเลยครับผม แต่ว่างานนี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะง่ายนะฮะนี่วันนี้เราใส่เป็นแบบธงชาติอเมริกามาเลยนะฮะเสื้อของเรานะครับผม Thank you. เอปีนี้เนี่ยจองบัตรเข้ามาเพราะว่าเพื่อนแนะนำมา แล้วก็เป็นแบบ rooftop ด้วย แล้วก็ rooftop ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่เขาจัดหน้าที่เขาจุดพลุเลยเหมือนกัน หวังว่าจะเป็นปีที่ประทับใจมากๆนะครับผม แต่ว่าจะเป็นยังไงก็ลุ้นกันต่อแล้วกันเนาะ อย่างที่บอกไปนะครับก็คือว่าที่นี่เนี่ยมันจะเป็น rooftop ใช่ไหมข้างล่างเนี่ยจะเป็นตลาดผมไม่เคยมาที่นี่เลยนะ Market 57 หรือว่าท่าเรือหมายเลข 57 นะครับบอกว่าข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นร้านอาหารเป็นตลาดเป็นศูนย์การค้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ด้านบนเนี่ยเขาก็จะเป็น rooftop แล้วเราก็จะสามารถ เห็นการจุดพลุแล้วก็การจัดกิจกรรมได้นะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ในตลาดแล้วเดี๋ยวให้ดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวขอไปดูบรรยากาศที่ rooftop ตรงที่เราจะจุดพลุก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยลงมาหาอะไรกินกันเนาะ โอ้ริมแม่น้ำเลยครับ ปีนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยนะครับเราไม่ต้องไปเบียดกับคนเยอะๆนะฮะเพราะว่าเรามีบัตรเข้างานแบบค่อนข้างจะแอบ private เบาๆนะครับผมเรามาอยู่ที่ rooftop และตำแหน่งดีมากๆและพลุ ที่เขาจะจุดเรือที่เขาจะจุดนะครับผมก็คืออยู่ตรงนี้เลยนะฮะเราจะเห็นว่าเนี่ยมันจะมีเรือที่จอดอยู่กลางแม่น้ำแบบนี้ครับผมเขาจะจุดพลุขึ้นมาตรงนี้เลยถ้าเทียบกับจุดอื่นนะคือเพื่อนผมเนี่ยไปอีกงานหนึ่งนะครับผมซึ่งไม่ได้อยู่ในฝั่งนี้นะฮะแล้วเขาส่งรูปให้ดูว่าแถวยาวมากยาวเป็นกิโลเลย นี่ไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหมนะครับเนี่ยเห็นไหมจะให้ดู คือเขาต่อคิวกันแบบยาวๆเลยแต่จุดเราก็คือโชคดีมาก แต่ว่าตอนนี้ภารกิจต่อไปก็คือว่า1ก็คือตามหาเพื่อนก่อน2ก็คือว่า จับจองที่นั่งแล้วก็ซื้อเครื่องดื่มซื้ออาหารมากินนะครับผมเวลาตอนนี้นะครับประมาณทุ่มนึงแล้วนะครับซึ่งเวลาที่เขาจะจุดพลุเนี่ยก็จะประมาณ3 ทุ่มหวังว่าไม่เกิน3 ทุ่มครึ่งนะครับเพราะว่าพระอาทิตย์วันนี้เนี่ยอาจจะตกประมาณ2 ทุ่มครึ่งแล้วพระอาทิตย์จะตกตรงไหนรู้ปะตกตรงนี้เลยฮะข้างหน้าเราเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือคูณ2เลยได้เห็นพระอาทิตย์ตกด้วยจิบเครื่องดื่มด้วยได้รอชมพลุแบบ privacy แบบ exclusive มากๆเลยนะครับตื่นเต้นตื่นเต้นอ่ะเดี๋ยวต่อไปไปหาเพื่อนก่อน เจอเพื่อนแล้ว Happy Fourth โอ้ยหลับแล้วเหรอ พี่แอนมันดีมากเลยอ่ะ
ฮะ organize มาก
ปีแรกที่มาดูอยู่หน้าเรือแบบนี้รอ2 ชั่วโมงอ่ะแล้วก็มานั่งรออีก3 ชั่วโมงกว่าจะได้ดูพลุ สวัสดีจ้าขอเบอร์ได้ไหมจ้า
เฮ้ย สวัสดีจ้า
<laughs> เดี๋ยวไปนั่งกับพี่แอนนู่นแหละ
เป้อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ตรงกลางเลย
ตรงนี้เหรอ
เดี๋ยวเราไปรับเพื่อนก่อน
ได้ได้
สรุปแล้วนะครับผมจะกินไอ้เฟรนช์ฟรายชีสนะครับแล้วก็ top ด้วยเนื้อนะฮะ brisket with cheese fry นะครับ คล้ายๆในรูปแบบนี้แต่ข้างล่างจะเป็นเฟรนช์ฟรายนะฮะน่ากินน่ากิน สั่งเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยวก็รอเขาบอกว่าประมาณ 10 นาทีนะครับตอนนี้คือไม่รีบเลยเพราะว่าเพิ่งทุ่มเดียวเองพลุฉุด3 ทุ่มกว่านะฮะ ก็รอได้ชิวๆไป ตอนนี้เราจะขึ้นไปชั้นบนของชั้นบนอีกทีหนึ่งนะครับก็คือ ดาดฟ้าแบบสุดๆเลยนะฮะ เดี๋ยวผมขอไปกินอันนี้ให้มันเสร็จก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นมาใหม่เนาะ เพราะรู้สึกว่าจะไม่มีที่นั่งนะครับกลับไปนั่งกับ พี่สาวก่อน คุณผู้ชมตอนนี้ก็เวลาประมาณ สองทุ่มครึ่งนะครับพระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้วเดี๋ยวเราไปซื้อเครื่องดื่มเพิ่มก่อนนะเพราะว่าล็อตแรกหมดไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อีกประมาณ 10 นาทีนะครับตามความคาดหมายของตัวเองนะฮะแล้วก็ของเพื่อนๆนะครับผมที่พลุจะเริ่มจุดแล้วนะครับก็คือเราจะเห็นได้ว่าหลายๆคนเนี่ยเขาเริ่มยืนกันแล้วนะฮะก็คือเหมือนจะเริ่มแล้วนะฮะ ความสำคัญของวัน 4th July นะฮะก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรียกแบบถูกๆเลยก็คือ Independence Day ก็คือวันประกาศอิสรภาพของอเมริกานั่นเองครับผมเรียกได้ว่าเมื่อปี 1776 เนี่ยเขาก็ได้มีการนะครับประกาศว่าอเมริกาเนี่ยเป็นเอกราชจากอังกฤษเรียบร้อยแล้วนะครับผมเมื่อวันที่ 2 จริงๆแล้วนะแต่ว่าออกแบบเซ็นสัญญาหรือว่าตกลงกันแบบจริงๆลงนามอะไรกันก็คือวันที่ 4 July ในปี 1776 นะครับและ 1 ปีถัดมา 1777 หลังจากวันนั้นนะฮะทุกๆปีของวันที่ 4 July ก็คือจะมีการเฉลิมฉลองกันทั่วอเมริกาเลยเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองเป็นการประกาศเป็นการมีความสุขแสดงความยินดีกันนะฮะทั่วอเมริกาเลยว่าแบบเฮ้ยนี่คือวันเอกราชของอเมริกานั่นเองปลดแอกอะไรประมาณนี้ครับผม ก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะย้ายไปข้างบนดูบ้างนะครับผมเพื่อให้ได้เห็นบรรยากาศหลายๆจุดนะครับ ก็ร้านค้าหรือว่าร้านอาหารต่างๆ ก็จะแบบหยุดหรือว่าปิดเร็วก่อนกำหนดนะครับ แล้วก็ตอนเย็นเนี่ยครอบครัวเพื่อนฝูงหรือว่าสถานที่ต่างๆ ก็จะแบบประมาณว่าชุมนุมกันกินเลี้ยงสังสรรค์ปาร์ตี้นะฮะแล้วก็จะมีอีเวนต์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายนะครับ บางเมืองก็จะมีพาเหรดนะฮะแต่ที่นิวยอร์กของเราเนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนจากห้างดังนะครับผมเพื่อที่ให้มีการจุดพลุเฉลิมฉลองแบบนี้ทุกๆ ปีนะครับก็ต้องขอบคุณเขาไว้ด้วยนะฮะกับ Macy นะครับผมนี่ก็เป็นเรื่องราวของวัน 4th July นะครับผมวันหยุดเทศกาลสำคัญ วันหยุดราชการสำคัญวันหนึ่งนะครับของอเมริกาครับผม
คุณผู้ชม และเพื่อให้เห็นบรรยากาศการแสดงพลุครั้งนี้มากขึ้นนะครับ ผมมีจุดชมพลุอื่นๆในนิวยอร์กมาฝากกันด้วย ซึ่งเป็นผลงานจากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่รู้จักกันนะฮะ ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ
ขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับภาพ insert จากมุมต่างๆ ของเพื่อนๆ พี่ๆ ที่ผมรู้จักนะครับ เดี๋ยวผมขอกลับมาทำหน้าที่ตัวเองบ้างนะฮะผมก็จะให้คุณผู้ชมเนี่ยดูพลุกันแบบยาวๆต่อเลย เพราะว่ามันสวยมากจริงๆครับผมเชิญรับชมเลยครับ เพลินไหมครับคุณผู้ชม เห็นด้วยกับผมไหมว่าปีนี้เนี่ยพลุสวยมากจริงๆครับ และจุดที่เราอยู่นะครับก็ถือว่าดีมากจริงๆฮะหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับผม และเดี๋ยวยังไงเนี่ยผมขอปิดภาพนะครับประทับใจจากภาพถ่ายของพี่สมภพหรือว่าพี่โน้ตนะครับซึ่งพี่เขาเนี่ยทำผลงานไว้ดีมากๆเลยนะฮะขอบคุณด้วยครับ คุณผู้ชมหลังจากที่พลุจบแล้วนะครับก็ผู้คนก็เริ่มทยอยกลับบ้านนะครับเพราะว่าเดี๋ยวที่นี่ก็จะปิดแล้วเขาก็จะมีอีเวนต์จนถึงประมาณ4 ทุ่ม 15อะไรประมาณนี้ตอนนี้ก็4 ทุ่มตรงแล้วนะครับผมยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยคอยหายใจไม่ทันนะฮะเพราะว่าสนุกแล้วก็เต็มอิ่มตื้นตันมากๆเลยนะครับผมยังไงเจอกันคลิปหน้าใครอยากจะให้ไปเที่ยวไหน ใครอยากจะให้ทำอะไรในนิวยอร์กก็แนะนำกันเข้ามาได้ในคอมเมนต์นะครับ หรือว่าจะ follow IG ก็ได้ Tommy TeeNYC นะครับผมฝากช่องไว้ด้วย Tommy TeeNYC แล้วก็รายการไปด้วยกันนะนะครับ ต่อไปจะมี Walk Work ตามมาด้วยนะฮะ ก็ติดตามให้ดีแล้วกันเนาะ วันนี้ไปแล้วครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขเหมือนที่ผมมีตอนนี้ เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ
Let's go together.
ไปด้วยกันนะมีกิจกรรมมาให้ร่วมสนุกกันนะครับผมเพียงแค่คุณนะฮะถ่ายคลิปแบบแนวนอนนะครับผมพร้อมกับพูดคำว่าไปด้วยกันนะ หรือไปด้วยกันนะ ส่งได้จากทุกๆที่ทั่วโลกถ่ายได้ทุกๆที่ทั่วโลกที่คุณอยู่ได้เลยนะครับผมร่วมเป็นส่วนหนึ่งใน interlude เปิดรายการไปด้วยกันนะกับเรานะฮะง่ายๆแค่นี้ครับส่งคลิปได้ที่อีเมลของเรา หรือว่าจะ inbox ผ่านทาง Instagram ก็ได้ฮะ TommyTeeNYC นั่นเองครับอย่าลืมร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ
คือเรือที่เขาจุดพลุนะฮะ ซึ่งเขาจะมีอยู่ 5 ลำอย่างที่ผมบอกไปนะครับผม 5 หรือ 6 ผมว่าน่าจะ 5 เพราะว่าเท่าที่เห็นนะเดี๋ยวผมนับให้ดู อันนี้คืออันที่ 1 นะครับผม 2 3 4 5ผู้ชมเดี๋ยวหาอะไรกินก่อนนะครับ แต่ว่ามันมีหลายร้านมากเลย ไม่รู้ว่าจะกินอะไรดีนะฮะ สับสนไปหมด มีแบบจีน มีแบบไทย มีแบบ เม็กซิกัน มีญี่ปุ่น มีอะไรอย่างเงี้ยฮะ กินอะไรดีล่ะคราวเนี้ย